เอาทีนี้มาดูความร่ำรวยความอู้ฟู่ของผู้กำกับโจ้หน่อยนะคะเงินเดือน
ครับ
สี่หมื่น กว่าบาท แต่ทำไมแค่ดูบ้านกับรถยนต์เนี่ยนะคะที่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ ก็เกือบจะ สามร้อย ล้านแล้วล่ะค่ะ ซึ่งในประเด็นนี้อธิบดีกรมศุลกากรนะคะนายพัชระอนันตสินได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจบอกว่าจากการตรวจสอบตั้งแต่ปี ห้าสี่ เป็นต้นมา ผู้กำกับโจ้เป็นพนักงานสอบสวนทำหน้าที่จับกุมรถยนต์หรูหนีภาษีและผิดกฎหมายต่างๆ และเป็นเจ้าของสำนวนการจับกุมรถยนต์หรูผิดกฎหมายได้ถึง สามร้อยหกสิบแปด คัน ซึ่งมีรถยนต์หลายยี่ห้อคละกันไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นรถซูเปอร์คาร์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ในจำนวนนี้ ถูกนำมาให้ทางกรมศุลกากรขายทอดตลาดไปแล้วถึง สามร้อยหกสิบสาม คัน จับมาได้ สามร้อยหกสิบแปด คันขายทอดตลาดไปแล้ว
ครับ
สามร้อยหกสิบสาม คัน ทีนี้ตามกฎหมายศุลกากรก่อนปี หกสิบ นะคะ คือผู้กำกับโจ้เขาจับรถเยอะๆเนี่ยช่วงปี
อืม
ห้าสี่ห้าห้า
ครับ
กฎหมายก่อนปี หกสิบ บอกว่าสำหรับรถทุกคันที่ขายทอดตลาดได้จะมีเงินรางวัลเป็นค่าสินบนให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสายข่าวหรือเจ้าพนักงานเอาไปแบ่ง
อืม
และอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินค่านำจับ ซึ่งส่วนนี้ผู้กำกับโจ้และทีมรับไปเต็มๆเลยนะคะ
ครับ
ครับ
เอาสมมุติค่ะ ตีเอาว่ารถหรูรถสปอร์ตหนึ่งคันก็แล้วกัน
อา
ขายที่ราคาอย่างต่ำเลยเอา สองล้านบาท
โอ้สองร้อย บาทนี่ต่ำมากนะเออ
อ่ะสองล้านตีต่ำๆให้เลย สองล้าน
ครับ
ค่านำจับนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผู้กำกับโจ้จะได้รับเข้ากระเป๋าหน่อๆเลยคือ ห้าแสน บาท เพราะฉะนั้นรถหรูที่ขายไปได้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบสาม คัน ได้คันละ ห้าแสน รวมเป็นเงินนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดล้านห้าแสนบาท อันนี้ตีต่ำๆนะตี
ตีต่ำๆ
อันนี้สองคันละสอง
ต่ำๆนะ
กลมๆง่ายๆ
ล้าน
อ่า
เท่านั้น
เออง่ายๆเลย อันนี้ไม่ใช่ตัวเลขสุทธินะคะ แต่ว่าเป็นเพียงตัวเลขประมาณการอ่ะ อาจจะสูงและต่ำกว่านี้ก็ได้ค่ะ
แต่เงินรางวัลเนี่ยคือเป็นส่วนที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับคดี นะครับทั้งทั้งชุดจับกุม ทั้งเรามาดำเนินการทางด้านคดีจนจบสิ้น ถึงนำมาสู่ขั้นตอนประมูลจนสำเร็จ ก่อนปีหกสิบเนี่ยคือ เงินรางวัลเนี่ยคืออัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงินสินบนเนี่ยจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ของราคารถเหรอคะ
ของเอ่อการที่จำหน่าย ขายทอดตลาดได้ครับถ้าเราตรวจพบทั้งหมดเนี่ยที่เขาเป็น อยู่ในสำนวนเนี่ยจะรวมประมาณสามร้อยหกสิบแปดคัน
อ่ะ อันนี้เป็น
นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมครับเขามีการตรวจค้นบ้านเนี่ยที่เขาไปตรวจค้นแล้วก็ที่บอกว่าดูบัญชีรายชื่อดูรายละเอียดแล้วมีรถเป็นเจ้าของ ยี่สิบเก้า คันหนึ่งในคันนั้นน่ะที่น่าสนใจมากคือ Lamborghini Aventador สีเหลืองครับซึ่ง
อืม
อืม
ได้ข่าวว่า Limited มีร้อยคันในโลกอะไรประมาณเนี้ยมูลค่าคือ
อืม
สี่สิบแปด ล้าน
อือหือ
ครับ
ทำไมมันถึงน่าสนใจคืออย่างนี้คือ ดี เอส ไอ เขาบอกแบบนี้เขาบอกบอกว่า Lamborghini Aventador สีเหลืองคันเนี้ย คนที่เป็นคนครอบครองคนแรกก็คือผู้กำกับโจ้คือซื้อแล้วก็ผ่อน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 ตอนปีห้าเจ็ดแล้วก็ขายต่อให้กับคนอื่นต่อมาหลังจากนั้นรถคันนี้ถูกตรวจสอบถูกยึดและพบว่ารถคันนี้สำแดงราคาต่ำกว่าความเป็นจริงนำเข้าเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีครับก็เลยมีการดำเนินคดีซึ่งตอนนั้นผู้กำกับโจ้ ก็เป็นคนซื้อไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการนำเข้าก็โอเค รอดถูกไหมก็รอดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้กำกับโจ้ก็เป็นผู้ปกครองเป็นเหมือนกับเจ้าของคนแรกมีการดำเนินคดีแปดคนต่างๆนานาเนี่ยแต่ประเด็นสำคัญคือก็ขายไปแล้วไม่ใช่หรอแล้วทำไมอยู่ดีๆวนกลับมาอยู่ในมือเขาหลังจากที่มันเกิดคดีแบบนั้นขึ้นแบบพอดิบพอดีเลยครับฟังเสียงครับ
การซื้อโดยปกตินะครับ เป็นการผ่อนผ่อนชำระนะครับ การครอบครองรถคันนี้เป็นเรื่องของการซื้อ นะครับ ซื้อจากบริษัทที่เราได้ดำเนินคดีคือ ดี เอส ไอ เนี่ยดำเนินคดีกับบริษัทนำเข้า นะครับ แต่ว่ามีชื่อ ของผู้กำกับโจ้ไปเป็นผู้ครอบครองรายแรก ก็คือเป็นผู้ซื้อรถคันนี้มาครอบครอง หลังจากนั้นก็มีการโอนเปลี่ยนแปลงอย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นชื่อคนอื่น ดี เอส ไอ ดำเนินคดีกับกลุ่มผู้นำเข้ารถโดยหลบเลี่ยงภาษี ถ้าไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการนำเข้าเนี่ย เราก็ถือว่าเป็นผู้ซื้อโดยปกติครับ
อ้าวส่วนประเด็นการตรวจสอบเกี่ยวกับทรัพย์สินจำนวนมากของผู้กำกับโจ้นะคะจนมีการตั้งข้อสังเกตแล้วค่ะว่าทรัพย์สินมาจากฐานะเดิมหรือว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาโดยมิชอบขณะที่ดำรงตำแหน่งจนเพิ่มขึ้นมากผิดปกติเป็นที่น่าสงสัยล่าสุดนะคะรองเลขาธิการและโฆษกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช
อืม
นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลค่ะออกมาบอกนะคะว่าตอนนี้ทางปปชสั่งการให้ส่วนกลางเก็บรวบรวมแล้วก็ประมวลข้อมูลเกี่ยวกับทรัพย์สินทั้งหมดพร้อมทั้งขยายผลหากพบว่าร่ำรวยผิดปกติก็จะนำมาพิจารณาไต่สวนต่อไปนะคะ
ครับ น่าจะนับเป็นวันที่เปลี่ยนชื่อจากฉายาเดิมโจ้เฟอร์รารี่กลายมาเป็นโจ้ถุงดำอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับ
ค่ะ อืม
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ